สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับเป็นข่าวที่หยิบมาจาก Facebook ของคุณ นันทิวัฒน์ สามารถ ซึ่งเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับในหัวข้อที่ว่า เจ็บแล้วต้องจำ จับตาปลุกลุงตู่นั่งนายกอีกสมัยถามคนไทยจะให้ใครไปต่อ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบ มกราคมครับนายนันทิวัฒน์สามารถเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่เคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความ ลงใน Facebook ในหัวข้อ ก้าวต่อไป โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับเมื่อวานนี้ วันที่ เก้า มกราคมก้าวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุงตู่ได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติปรากฏว่ากองเชียร์เนี่ยมากันตรึมเลยนะครับ เชื่อมั่นว่าลุงตู่คงไม่ได้อยู่รวมไทยสร้างชาติเพียงเพื่อเป็นสมาชิกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแต่ต้องมากกว่านั้น ลุงตู่เนี่ยเป็นแม่เหล็กโดยธรรมชาติพลังเยอะครับ ไม่ใช่แม่เหล็กไฟฟ้านะครับต้องอยู่ใกล้กับแหล่งพลังงานเมื่อถูกถอดปลั๊กก็หมดพลังไปไม่ใช่ แค่เปิดตัวเนี่ยคนที่เห็นเฝ้าจับตาดูไกลๆมีขาสั่นครับ มีใจหวั่นไหวครับ เพราะว่าแคมเปญต่อไปของลุงตู่เนี่ยก็คือจะเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง นี่ไม่ใช่การเลือกตั้งสสเขตหรือว่าสสบัญชีรายชื่อธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่เรากำลังเลือกกินตัว คนไทยจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ของใหม่เนี่ยลองมาแล้วนะครับ ได้คนที่ชอบเต้นแรงเต้นกาบ้ากล้องหรือว่าจะเอาใหม่ถอดด้ามคนที่เคยโกงข้อสอบตระกูลโคตรโกง เจ็บและต้องจำนะครับอย่าให้โอกาสคนผิดนะครับ